ช่วงพระคำนำพระพร พี่น้องครับวันนี้จะมีโอกาสมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่อง คริสเตียนนะครับคริสเตียนที่เหน็ดเหนื่อยจากปัญหาต่างๆ สาเหตุและวิธีแก้ไขนะครับ พี่น้องครับคริสเตียนก็เหมือนกับมนุษย์ ทุกคนทั่วไปนะครับที่ต้องเผชิญกับปัญหาและความยากลำบากในชีวิตในโลกแห่งความบาปนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือแม้แต่ความท้าทายในความเชื่อ ปัญหาเหล่านี้พี่น้องครับ สามารถนำไปสู่ความเหน็ดเหนื่อยทางอารมณ์เหน็ดเหนื่อยทางจิตใจและจิตวิญญาณของเราได้ จนบางครั้งนะครับจนบางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจนะครับหรือแม้แต่ ขนาดถึงต้อง สงสัยในพระเจ้านะครับพี่น้องครับสาเหตุที่ทำให้คริสเตียนนะครับเหน็ดเหนื่อยจากปัญหานะครับ พี่น้องครับมาดูว่าเกิดจากอะไรนะครับประการแรกนะครับพี่น้องแน่นอนเกิดจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระเจ้าและชีวิตคริสเตียนอย่างแน่นอน นะครับเราอาจจะคาดหวังว่าคริสเตียนจะไม่เผชิญปัญหา บางคนอาจคิดว่าเมื่อเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตจะราบรื่นปราศจากปัญหาซึ่งไม่ตรงกับความจริงในพระคัมภีร์ที่บอกว่าเราจะต้องเผชิญความทุกข์ยากในโลกนี้ในยอห์นบทที่16ข้อ33นะครับแล้วก็เข้าประการที่2ครับเข้าใจผิดเรื่องการอธิษฐาน อาจรู้สึกว่าอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบหรือตอบช้าทำให้เกิดความท้อใจและสงสัยในฤทธิอำนาจและความรักของพระเจ้า นะครับประการต่อไปนะครับ ยึดติดกับความสำเร็จทางโลก นะครับเราอาจจะให้คุณค่ากับความสำเร็จส่วนตัวสำเร็จทางทรัพย์สินเงินทองหรือสถานะทางสังคมมากเกินไปนะครับเมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไปตามที่หวังไว้นะครับก็เกิดความผิดหวังและเหน็ดเหนื่อย นะครับและยังมีภาระนะครับอาจจะมีภาระและความรับผิดชอบที่หนักอึ้งนะครับเราอาจมีภาระหนักเกินไป นะครับ หรือรับใช้ในภารกิจแบกภาระงานหนักนะครับ จนบางครั้งเราไม่ได้ มอบภาระหรือแบ่งเบาภาระ ให้กับคนอื่นด้วยนะครับซึ่งทำให้เรานั้นต้องรับภาระหนักนะครับต่อไปนะครับการดูแลผู้อื่นสิ่งนี้ก็เป็นนะครับเป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับว่าการเป็นผู้ดูแล การเป็นผู้ให้คำปรึกษาหรือผู้ที่ต้องคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ อาจทำให้เหน็ดเหนื่อยหรือเหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้ หากไม่มีการเติมเต็มพลังให้กับตนเองนะครับ และประการต่อไปนะครับเกิดจากความสมดุลในชีวิต การขาดความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัว ชีวิตงาน ชีวิตการรับใช้ และการพักผ่อน จึงทำให้ร่างกายและจิตใจเป็นไงครับ อ่อนล้านะครับ และประการต่อไปอาจเกิดจากการเผชิญหน้ากับความบาปและการล่อลวง เพราะฉะนั้นการต่อสู้กับบาปบางส่วนหรือบาปส่วนตัวนะครับ การพยายามเอาชนะบาปนั้นนะครับที่ยังติดแน่นในชีวิตอาจเป็นเรื่องที่ยากลำบาก และนำมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อยซ้ำๆแล้วซ้ำๆเล่า นะครับ และประการต่อไปอาจ ถูกการล่อลวงนะครับ อาจเป็นการถูกการล่อลวง การเผชิญกับการล่อลวงต่างๆในโลกนี้นะครับ ทั้งจากสิ่งชั่วร้ายและจากเกิดจากกิเลสตัณหาของตนเอง สามารถทำให้จิตใจอ่อนแอและเหน็ดเหนื่อยครับพี่น้อง และก็ประการต่อไปนะครับ เกิดจากความผิดหวังในคริสเตียนคนอื่น การเห็นคริสเตียนด้วยกันนะครับล้มลงในบาปหรือการเผชิญกับความขัดแย้งในคริสตจักรอาจทำให้เกิดความผิดหวังและลดหย่อนกำลังใจนะครับลดแล้วก็ทอนหัวใจทอนจิตใจของเราให้น้อยลง นะครับ ประการต่อไปเกิดจากการละเลยการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ นะครับขาดการเฝ้าเดี่ยวไม่ใช้เวลากับพระเจ้าในการอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานหรือใคร่ครวญนะครับทำให้อะไรครับทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรานั้นอ่อนแอลงนะครับต่อไปก็คือขาดการสามัคคีธรรมนะครับการแยกตัวออกจากชุมชนผู้เชื่อทำให้ขาดการหนุนใจ การให้กำลังใจและการสนับสนุนจากพี่น้องจากผู้นำนะครับจากพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าชุมชนของคริสเตียนต้องไปด้วยกันและต้องผูกพันผูกตัวกันนะครับตามทิศทางที่ พระเจ้าทรงมอบนะครับมอบนิมิตหมายนั้นที่คริสตจักรผ่านผู้นำ นะครับผู้นำก็จะเคลื่อนไปนิมิตเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการขาดสามัคคีธรรมก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าเกิดเราไม่มาเราก็ขาดการสื่อสารเราก็ไม่รู้ว่าคริสตจักรเคลื่อนไปถึงไหนแล้วกลุ่มเราไปถึงไหนแล้วนะครับเราก็จะอยู่กับที่เรียนก็เรียนไม่ทันเพื่อนก็อะไรครับก็ทำให้การกินอาหารฝ่ายวิญญาณนั้น น้อยลงทำให้ ฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั้นไม่เติบโตนั่นเองนะครับประการต่อไปนะครับคือการไม่พักผ่อนนะครับ ไม่ยอมที่จะหยุดพักผ่อนบางครั้งเรานี่ไม่ยอมที่จะหยุดพักผ่อนเพื่อเติมพลังฝ่ายวิญญาณและร่างกายทำให้เป็นไงครับหมดไฟได้ง่ายนะครับทำให้หมดไฟได้ง่ายนะครับแล้วเราจะทำยังไงพี่น้องครับวิธีแก้ไขและฟื้นฟูนะครับกำลังใจนะครับเราต้องอะไรครับเราต้องย้อนกลับไปที่รากฐานความจริงของพระคัมภีร์นะครับเข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับตระหนักว่าพระเจ้าเป็นไงครับ ตระหนักว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อทรงรักและทรงควบคุมทุกสิ่งนะครับในโรมบทที่8 28ใช่ไหมครับที่พระองค์ทรงช่วยเหลือคนที่รักพระองค์นะครับปัญหาไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นโอกาสให้เรานั้นที่จะเติบโตและพึ่งพาพระองค์นะครับแล้วก็ประการต่อไปนะครับเราต้องยอมรับว่าความทุกข์ยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสเตียนพระคัมภีร์บอกเราว่าในโลกนี้ท่านจะมีความทุกข์ยากหรือประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะเราได้ชนะโลกแล้วในยอห์นบทที่16ข้อ33เพราะฉะนั้นความทุกข์ยากนะครับสามารถสร้างความอดทนและนะครับและลักษณะนิสัยที่ดีได้นะครับในโรมบทที่5ข้อ3ถึงข้อ4นะครับประการต่อไปเราต้องวางใจในแผนการของพระเจ้าพี่น้องครับต้องวางใจในแผนการของพระเจ้าแม้เราจะไม่เข้าใจในทุกอย่างแต่จงเชื่อว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีที่สุดนะครับที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราเสมอ นะครับประการต่อไปเราต้องแสวงหาการเติมเต็มจากพระเจ้าและพักสงบในพระองค์ นะครับแล้วก็กลับไปเฝ้าเดี่ยวอย่างสม่ำเสมอใช้เวลากับพระเจ้าในการอ่านพระวจนะพระคำของพระองค์อธิษฐานและใคร่ครวญเพื่อรับการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณนะครับมัทธิวบทที่11ข้อ28นะครับบรรดาผู้ตรากตรำและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขนะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งก็บรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักนะครับจงมาหาเราใช่ไหมครับพี่น้องครับพระเยซูเชิญชวนให้เรามาหาพระองค์ เมื่อเรา เหน็ดเหนื่อยเมื่อเราลำบากเมื่อเราแบกภาระหนักพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งการพักผ่อนที่แท้จริงอาเมนนะครับเราต้องฝึกฝนนะครับฝึกฝนเรื่องอะไรฝึกฝนการมอบภาระให้พระเจ้าเรียนรู้ที่จะวางความกังวลวางความกลัวและความเหน็ดเหนื่อยนะครับลงที่พระบาทของพระองค์ไม่ต้องแบกทุกสิ่งไว้คนเดียวนะครับ1เปโตรบทที่5ข้อ7บอกชัดเจนว่าจงมอบความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายนะครับขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและประทานกำลังนะครับพี่น้องครับเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจะทรงช่วยเราในการเผชิญหน้ากับความยากลำบากและประทานกำลังแก่เราเมื่ออ่อนแรง พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนคริสเตียนนะครับร่วมสามัคคีธรรมอย่างสม่ำเสมอนะครับการเข้าร่วมกลุ่มเซลล์ร่วมศึกษาพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าหรือกิจกรรมที่คริสตจักรนะครับช่วยให้รับการหนุนใจได้รับการอธิษฐานและคำแนะนำจากพี่น้องนะครับแล้วก็เราต้องเปิดใจขอการช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับอย่าแบกภาระไว้คนเดียวจงกล้าที่จะแบ่งปันความรู้สึกกับพี่เลี้ยงกับศิษยาภิบาลเพื่ออะไรครับหรือเพื่อนสนิทในความเชื่อกาลาเทียบทที่6ข้อที่2บอกว่าจงช่วยแบกภาระของกันและกันและด้วยวิธีนี้ท่านก็จะสำเร็จตามพระบัญญัติของพระคริสต์นะครับแล้วก็เราต้องหลีก นะครับหลีกเลี่ยงการอยู่โดดเดี่ยว นะครับ การแยกตัวออกไปจะทำให้รู้สึกอ่อนแอและเปราะบางมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพกายและใจอยู่เสมอนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนทางกายเป็นสิ่งสำคัญในการฟื้นฟูกำลังนะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกาย สุขภาพที่ดีส่งผลต่อสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย หาเวลาทำสิ่งที่ชอบเพื่อคลายความตึงเครียด และเติมพลังให้ตนเองนะครับ แล้วก็ทบทวนเป้าหมายและการในการรับใช้นะครับ ตรวจสอบแรงจูงใจในการรับใช้นะครับ ตรวจสอบแรงจูงใจในการรับใช้ เรากำลังรับใช้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า หรือเพื่อต้องการการยอมรับจากผู้อื่นนะครับ แล้วก็เรียนรู้ที่จะปฏิเสธและกำหนดขอบเขต หากภาระงานหนักเกินไป จงกล้าที่จะปฏิเสธหรือมอบหมายงานให้ผู้อื่นเพื่อรักษาสมดุลในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจงจดจ่อนะครับ จดจ่ออยู่กับการกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่การทำให้ทุกคนพอใจ หรือทำทุกอย่างที่เราคิดว่าควรทำ เพราะฉะนั้นคริสเตียนที่เหน็ดเหนื่อยสามารถพบการฟื้นฟูและกำลังใหม่ได้ในพระเจ้าและในชุมชนผู้เชื่อ การเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์อย่างแท้จริงนะครับ การดูแลตนเอง การมีส่วนร่วมในชีวิตคริสเตียนอย่างสมดุล จะช่วยให้เราผ่านพ้นความเหน็ดเหนื่อยไปได้ และเติบโตขึ้นในความเชื่ออย่างเข้มแข็งนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ